สวัสดีครับ พบกับ Buffalo Lost ฮะในเกม FM Mobile 2024 นะครับผมเกมคุมทีมฟุตบอลอีกแล้วฮะ วันนี้นะฮะ จะมาโชว์แผนการเล่นสุดโหดของกระผมนะฮะ ที่สามารถพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้า 3 แชมป์ได้ในฤดูกาลแรกเท่านั้นฮะ แล้วก็เคล็ดลับที่ทำให้คว้าแชมป์ด้วยนะฮะ นี่ฮะมาดูสถิติภาพรวมๆกันดีกว่าฮะ พรีเมียร์ลีกฮะแพ้ หงแดงลิเวอร์พูลฮะโซโบสไลฮะแรกๆแผนการเล่นก็ยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่นะ แต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของผมยิงเยอะกว่านะครับช็อต4นะครับ ทางลิเวอร์พูลได้ยิง 3 ครั้งเองนะฮะ แล้วก็ชนะมาเลยครับ มาแพ้เวสต์แฮมอีกครั้งฮะในคาราบาวครับดีเหมือนกันฮะ จะได้ลดโปรแกรมแข่งลงฮะ อันนี้ไม่ติดใจฮะ ไม่เสียดายด้วยฮะ แล้วก็ชนะเสมอชนะมารัวๆฮะ มาเริ่มห่างตรงเจอแมนเชสเตอร์ซิตี้ฮะ ชนะไป1-0มาดูสถิติฮะ นี่ฮะแผนเนี่ยฮะแมนยูผมยิงถึง 14 ครั้งฮะแมนซิตี้ได้ยิง 5 ครั้งเท่านั้นฮะโหดสุดโหด แล้วก็มาแพ้แอตมาดริดฮะในรอบแบ่งกลุ่มฮะเอ้ยไม่ใช่รอบแบ่งกลุ่ม รอบตัดเชือก 16 ทีมสุดท้ายฮะได้ยิงมากกว่าเช่นเดิมฮะแผนนี้บุกกระจายยิงกระหน่ำนะฮะ แล้วก็ชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้อีกครั้งหนึ่งฮะยิงถึง 12 ครั้งแมนซิตี้ได้ยิง 6 ครั้งฮะไม่แปลกใจฮะว่าแผนจะดีขนาดนี้นะฮะดูสถิติการยิงนะฮะโหดมาก สรุปฮะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกฮะแข่ง 38 ฮะชนะ 28 นะเสมอ 9 แพ้ 1 ได้ประตูมากที่สุดใน ทีมทั้งหมดฮะ 20 ทีม 84 ลูกฮะเสีย 28 ลูก มี 93 แต้มนะกองหน้าเป้าฮะผมซื้ออีซักมาเพิ่มฮะสลับกับลาสวูดฮอยลุน ก็ถือว่ายิงเยอะนะสำหรับกองหน้านะฮะ หน้าเป้า แชมป์ที่2ฮะคือแชมป์ FA ครับ ชนะหงแดงลิเวอร์พูลฮะสถิติฮะแมนยูได้ยิง9ฮะลิเวอร์พูลได้ยิง8ฮะครองบอลถึง 59% นะเกมเหนือกว่าพอสมควรนะฮะได้แชมป์ที่2ไปฮะแชมป์ที่3ฮะบาเยิร์นมิวนิกฮะสถิติในเกม 90 นาทีฮะยิงถึง 12 ครั้งฮะเป็นประตูแค่ลูกเดียวบาเยิร์นได้ยิง 4 ลูกเองแต่ครองบอลเท่าๆกันฮะแชมป์ที่3เนี่ยชนะจุดโทษ เดี๋ยวเรามาดูแผนการเล่นกันนะแผนการเล่นนะครับผม 4-3-3 ฮะตามนี้เลยนะครับผมหน้าเป้าเป็น Deep Lying Forward นะฮะซ้ายขวาเป็น Pressing Forward ฮะ กองกลาง 3 ตัวฮะเป็น Box to Box ฮะ2ตัวฮะซ้ายขวาแล้วก็ตรงกลางเป็น Advanced Playmaker ฮะ Back Four ฮะซ้ายขวาเป็น Inward Wing Back นะฮะ ส่วนเซนเตอร์คู่ฮะ ใช้ Ball Playing Defender ฮะประตูใช้องเดโอนาน่าครับผมเป็น Goalkeeper ฮะแต่จริงๆมันเป็น Sweeper Keeper นะอันนี้ไม่รู้ไปปรับตอนไหนฮะ อันนี้shape การเล่นนะฮะ เป็น attacking ฮะ narrow ฮะ slow แล้วก็ balance นะฮะ defense ฮะ เป็น high all over normal ฮะ เปิด offside trap กับแบบล้างหน้าไปด้วยฮะ attack ฮะ เป็น look for overlap ฮะ work into box ฮะ passing style เป็นส่งสั้นนะฮะ passing focus เป็นผสมนะฮะ goalkeeper distribution เป็นส่งสั้นนะฮะ แล้วก็เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งเลยนะฮะสำหรับตัวผมเลยนะฤดูกาลนี้ผมซื้อแค่อีซักมาตัวเดียวนะครับ มันให้ มาเยอะอยู่นะ เนี่ยผมซื้อไป 98 ล้านปอนด์นะฮะ แต่แมนยูให้งบมาเยอะอยู่ฮะ เคล็ดลับของผมฮะ ผมให้นักเตะไป train ตำแหน่งอื่นนะฮะ ให้เล่นได้หลายๆตำแหน่งนะ เหมือนเป๊ป กัวร์ดิโอลาที่คุมแมนเชสเตอร์ซิตี้ฮะ ที่มีจอห์นสโตนเล่นเซนเตอร์ไปเล่นกลางรับเบโดซิลบาเล่นกองกลางก็ได้ roaming playmaker ก็ได้ เล่นปีกขวาก็ได้ฮะ เนี่ยฮะคอบบี้ไมนูเล่นได้2-3ตำแหน่งนะ เนี่ยฮะแต่ละตัวเดี๋ยวดูดาโลเลยฮะเนี่ยดาโลผมเล่นได้ซ้ายขวาเลยนะครับแบ็กซ้ายแบ็กขวาฮะลุคชอฮะเล่นได้ทั้งแบ็กซ้ายแล้วก็เซนเตอร์ฮะลิซันโดมาติเนสฮะเล่นได้เซนเตอร์แล้วก็กลางรับนะฮะ ตัวหนึ่งควรจะเล่นได้หลายตำแหน่งนะฮะเวลานักเตะเจ็บจะได้ไม่ลำบากนะครับผมราฟาเอลวาลานะฮะผม train ไปเป็นกลางรับด้วยนะฮะแต่ว่ามันยังส้มอยู่สกอตแม็กโทมินีฮะเป็น กองกลางนะตัวนี้ไม่แน่ใจว่า train มาเดี๋ยวดูก่อน ไม่ได้ train ฮะเป็น box to box อยู่ละบรูโน่เฟอร์นันเดสฮะเล่นได้2ตำแหน่งฮะกลางรุกแล้วก็ กองกลางนะฮะ train กองกลางเพิ่มนะ คอบบี้เมนูฮะเล่นกองกลางตัวรับแล้วก็กองกลางนะฮะเป็นสไตล์ ball winning midfielder นะครับ เรนันโดกานาโชฮะผม train ให้เล่นซ้ายขวาได้เลยครับเมสันเมาส์ฮะหลายตำแหน่งมากครับกองกลางกองกลางตัวรุกปีกซ้ายปีกขวาฮะตัวนี้ วาบิสก้าครับขวา ขวากับกลางรับนะเพราะว่าที่ผมต้อง train กลางรับเนี่ยผม ให้แบ็กสองฝั่งเนี่ยเล่น invert wing back นะครับมันจะหุบเข้ากลางฮะ คาซิมิโร่ครับ2ตำแหน่งเช่นกันฮะไทเลมาลาเซียฮะ2ตำแหน่งฮะริมมากวายตำแหน่งเดียวพอ อามัดดิอาโลฮะ3ตำแหน่งฮะเห็นไหมทีเด็ดฮะไอโทนี่ฮะ2ตำแหน่งฮะ หน้าเป้าไปด้วยนะ train หน้าเป้าไปด้วยนะ รัสมุนฮอยลุนตำแหน่งเดียวฮะเมสันกินบูดฮะ2ตำแหน่งฮะเป็นไงเป็นไงแรดฟอร์ด3ตำแหน่งฮะเจดอนซันโช2ตำแหน่งฮะ อามาบัตยืมมาไม่ train ฮะอิลิกเซน2ตำแหน่งฮะมาเชียลไม่ได้ลงเลยนะครับ เอาครับก็สรุปนะประมาณนี้นะครับใครชอบทีมไรลองเอาแนวทางของผมนะฮะไปเล่นดูนะครับรับรองว่าท่านจะเล่นเกมนี้ได้สนุกมากขึ้นฮะฝาก Buffalo Lost ด้วยครับ